รถสวยหรูหราดูดีน่าใช้มากๆเลยค่ะ Toyota Harrier 2.4G เกียร์ออโต้ปี 2006 โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 349,000 บาทเท่านั้นค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตปรับไฟฟ้าคู่หน้า ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า แอร์แบ็ก พวงมาลัย multifunction ลายไม้รอบคัน แอร์ดิจิตอล เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ หลังคาแก้วค่ะ ฟิล์มดำเรียบร้อยแล้วค่ะ มีแอร์ตอนหลังด้วยค่ะ นั่งสบายสุดๆ ดาวเริ่มต้นที่ 10,000 บาทนะคะ ส่งเดือนละ 8,000 บาท รายได้ของคนซื้อที่ 16,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ ด้านหลังกว้างขนของได้เยอะมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ฝาท้ายเป็นระบบไฟฟ้าด้วยค่ะ ภายในหรูหรามากๆเลยนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ต มีแอร์ตอนหลังที่สำคัญนะคะ หลังคาเป็นซันรูฟเป็นหลังคาแก้วด้วยนะคะ ไฮโซมากๆเลยค่ะ ปรับไฟฟ้าคู่หน้าอีกต่างหากค่ะ หรูหราดูดีสุดๆเลยค่ะ